ปริศนาปกแดงมาแล้วนะคะ งวดของวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะคะคำใบ้ปริศนาในงวดนี้มีอยู่ว่าหนอน2ตัว แม่ไก่จิกได้ทีละตัว จิก2ตัวได้ไหม จากคำใบ้ปริศนานะคะ จะมีคำว่าหนอน2ตัวแล้วก็แม่ไก่ ไก่แอดมินตีเป็น9หนอนตีเป็น1จิกตีเป็น7จะมีคำว่า2ตัวด้วยนะคะจะมีชุดตัวเลข1 2 9 7ซึ่งในภาพปริศนาก็จะเป็นรูปแม่ไก่กำลังจิกหนอนอยู่นะคะ ก็ตีได้เป็นชุดตัวเลขเลยนะคะทุกคน 1 2 9 7 ตามนี้เลย ซึ่งแอดมินจับให้เป็น 1 2 9 1 2 7 2 9 7 นะคะ และก็2ตัวนะคะให้เป็น 1 2 1 9 1 7 2 9 2 7 และก็ 9 7 นะคะ ซึ่ง 7 มาบ่อยมากนะคะทุกคนมาแทบทุกงวดเลยแล้วก็ 7997 แอดมินว่ามันจะกลับมาอีกนะคะ เลขเดิมจะวนกลับมาอีก แล้วก็มาดูชุดตัวเลขตัวเดียวโดดๆงวดนี้เขาให้เด่น 7 รอง 4 กับ 1 งวดนี้หวยออกวันเสาร์เลขเด่น 7 2 1 นะคะ มี 72 73 71 78 21 22 24 29 11 14 15 16 นะคะสำหรับแนวทางปริศนาปกแดงในงวดนี้นะคะ ก็มาดูต่อที่ปริศนาแม่ตะเคียนทองให้โชคงวดนี้นะคะคำใบ้ปริศนามีอยู่ว่าหงส์กับเต่า8ตัวขึ้นบน จิ้งจกตายลงล่างนะคะ จิ้งจกตาย70มาแน่ๆทุกคน หงส์กับเต่า8ตัว หงส์ตีเป็น5กับ6เต่าตีเป็น4 5 6 4 8 7 0 ซึ่งชุดตัวเลขที่เขาให้มานะคะแอดมินเห็นเป็น 9 4 8 และก็ 7 0 ซึ่งชุดตัวเลขที่ชี้ไป 70 ก็จะเป็น 970 470 นะคะสองตัวเน้นๆ70 ตัวเดียวไปเลยทุกคนมาต่อที่เริงสารงวดนี้นะคะ พ่อปู่หกล้ม3ตลก555พ่อปู่ปู่คนเฒ่าแก่แอดมินตีเป็น9 6ล้ม6ก็ตีเป็น6 9 6และก็มีคำว่า3ก็จะเป็น9 6 3แล้วก็มาดูชุดตัวเลขที่เขาให้มาทุกคน4 7 6 5 3จับคู่กันเอานะคะ แล้วก็ชุดตัวเลขที่เขาให้มา3ตัวนะคะ เด่น6มี6 8 5 6 0 3 6 5 6 3แล้วก็0 6 8 9 8 6นะคะ2ตัวให้เด่น4มี4 6 4 7 4 8แล้วก็4 9นะคะ3ปริศนาลงให้แล้วนะคะทุกคนวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆนะคะ